เปิดไพ่ใบแรกมาเป็นไพ่ The Devil เลยนะคะ ตอนนี้คุณกำลังตกอยู่ในความรักที่หักห้ามใจไม่อยู่ เป็นความรักร้อนแรงอันตราย ทั้งคุณและเขาดึงดูดใจกันอย่างมาก ทั้งรู้สึกมากทางใจและมีความเสน่หาทางกายอย่างรุนแรงด้วยนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มีเรื่องของกิเลสตัณหาติดบ่วงทางกามารมณ์ คุณทั้งคู่ต่างก็ห้ามใจตัวเอง ไม่ให้ไม่รู้สึกไม่ได้เลยจริงๆนะคะ โอ้โห วันนี้พี่ไพ่ทาโร่อยากเล่าเรื่องความรักที่เหมือนเล่นกับไฟแน่ๆเลยค่ะ เดี๋ยวแม่หมอขอเปิดไพ่เพิ่มเติมก่อนนะคะ เป็นความรักที่ร้อนแรงอันตรายจริงๆด้วยนะคะ ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบความรักต้องห้ามนะคะ มันลงเอยกันได้ยาก เพราะพวกคุณอยู่ในสถานะที่จริงๆแล้วไม่ควรรักกันนะคะ ความรู้สึกนี้มันเหมือนการเล่นกับไฟค่ะ คุณรู้ว่ามันอาจจะเผาผลาญทั้งสองฝ่ายได้เลยนะคะ เพราะมีใครบางคนหรือคุณทั้งคู่เลยก็ได้นะคะ มีเจ้าของ มีครอบครัว มีคนรักของตัวเองอยู่แล้วนะคะ แต่พวกคุณก็ดันมาเจอกันนะคะ เลยเกิดเป็นความรักในลักษณะผิดที่ผิดเวลา เป็นคนที่ใช่ในเวลาที่ผิดนะคะ เป็นความรักที่สุ่มเสี่ยงมากๆนะคะ คุณทั้งคู่ต่างเจอกับความทุกข์ทรมาน และความสุขในเวลาเดียวกันนะคะ รู้สึกทั้งหวานและขมขื่นพร้อมๆกัน เพราะในทุกวันเนี่ยพวกคุณต้องเก็บกดความลับ ความรู้สึก ซ่อนความรู้สึกปรารถนาต่อกันนะคะ หลายๆอย่างเลยไว้ในใจนะ มีทั้งความอยากครอบครอง อยากเป็นเจ้าของนะคะ ไม่อยากให้ใครมาแย่งชิง ต้องต่อสู้กับความหึงหวง และความต้องการที่พุ่งพล่านอยู่ตลอดนะคะ พวกคุณทั้งคู่ต่างก็รู้ว่ามันผิดทำนองคลองธรรม แต่กลับห้ามหัวใจไม่อยู่เลย พวกคุณทั้งคู่นะคะ ทั้งสุขใจในช่วงเวลาที่ได้อยู่ด้วยกัน และทุกข์ใจทุกครั้งที่ห่างกันนะคะ และไม่ใช่มีแต่เขาเพียงคนเดียวนะ ที่มีความสุขกับคุณนะคะ ในบางครั้งเนี่ย เขาก็มีความทุกข์ใจที่บอกคุณไม่ได้ เช่น ตัวเขาเองก็ทรมานที่ยังเลือกคุณไม่ได้ในตอนนี้นะคะ หรือจะทำอะไรให้มัน ชัดเจนเปิดเผยต่อสังคมให้มันมากกว่านี้เนี่ย เขาก็ยังทำไม่ได้นะคะ เขาเองก็เจ็บค่ะที่ความสัมพันธ์นี้มันหน่วงหน่วงในความรู้สึกของคุณนะคะ เขาเองก็ไม่อยากให้คุณต้องถูกสังคม หรือใครๆมาวิพากษ์วิจารณ์ หรือว่าร้ายคุณนะคะ กับการที่คุณมีความสัมพันธ์แบบนี้กับเขานะคะ แม่หมอรู้สึกว่าบางครั้งความรักต้องห้ามนี้เนี่ยไม่ใช่สิ่งที่พวกคุณตั้งใจตั้งแต่ตอนแรกๆนะคะ อาจจะมีบางคนที่เพิ่งจะมารู้ตอนหลังว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้ว แต่คุณชอบ รัก รู้สึกไปแล้วนะคะ มันจึงเป็นความรักที่พวกคุณต้องสู้กับความรู้สึกของตัวเองมากๆเลยนะคะ คุณทั้งสองรู้ค่ะว่ามันไม่ถูกต้อง แต่ก็อดไม่ได้จริงๆ ที่จะปล่อยให้หัวใจนำทางนะคะ เป็นความรักที่พูดยากอยู่เหมือนกันนะ ถ้าใครไม่ได้เจอกับตัวเอง ก็คงไม่รู้ซึ้งถึงความรู้สึกของพวกคุณนะคะ และเขาคนนี้จะเป็นใครได้บ้างนะคะ ที่แม่หมอเห็นเลยคือ เขาหรือคุณมีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ เป็นเจ้านาย ลูกน้องกัน อาจารย์กับลูกศิษย์ แฟนเก่าของเพื่อนสนิท คนละศาสนา เชื้อชาติ หรือฐานะแตกต่างกันมากๆนะคะ ก็จัดเป็นประเภทรักต้องห้าม ห้ามใจไม่อยู่นั่นเองอะนะคะ มาดูเพิ่มกันหน่อยดีกว่าค่ะว่า มีราศีหรือวันเกิดของคุณ จะเป็นของเขาหรือของคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ มีราศีหรือวันเกิดใดบ้างคะพี่ไพ่ ขอสัก4ใบจากพี่ไพ่นะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะ คนเกิดวันพุธนะคะ คนเกิดราศีกันค่ะ ราศีกันนะ ราศีเมษค่ะ และใครก็ตามนะคะ ที่ตกอยู่ในความสัมพันธ์ห้ามใจไม่อยู่ ดับไฟเสน่หาไม่ได้เนี่ย แม่หมอขอให้คุณตัดสินใจได้และเลือกทางออกที่ดีที่สุดต่อทุกฝ่ายนะคะ หากใครมีประสบการณ์ความรักเช่นนี้ อยากเล่าอยากแชร์ คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ พื้นที่ของคลิปนี้แม่หมอขอให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยต่อการแสดงความรู้สึกนะคะ แม่หมอเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยล้วนอยากมีความรักที่ดีนะคะ และปลอดภัยทางความรู้สึกด้วยกันทั้งนั้น คงไม่ค่อยมีใครอยากจะมีความลับแบบหลบๆซ่อนๆ ไม่ดีต่อใจ เป็นทุกข์ใจหรอกค่ะ อย่าเพิ่งไปต่อว่าต่อขานกันเลยนะคะทุกคน ก่อนคลิปจะจบ แม่หมอขอขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามเลยค่ะ มันทำให้แม่หมอใจฟูมากๆ และมีกำลังใจด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ